ตอนนี้วิถีผู้เฒ่ามาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น อำเภอ
อำเภอเรณูนคร
จังหวัดนครพน
จังหวัดนครพนม
ม เดี๋ยวให้รถผ่านก่อนเราค่อยเข้า
พ่อผู้เฒ่าตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีพากันมาเยี่ยมศึกษาทัศนศึกษาดูงาน
ก็ต่อไป
ต้องไปกับฝนก็ตก
กลับมาทางนครฝนมันตก
อ่า ฝนดีอีหลีอันนี้นั่น
ฝนคือมาตกกระดอกกระเดียแต่เด้เฮ็ดจั่งใดสิบ่เปียกบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปทัศนศึกษาแต่ก็มีฝนนะคะ เมืองนครพนมนะคะหนองย่างชิ้น
หัวเปียก ตกเป็นตามาเลย
เออก็ดีชุ่มฉ่ำเนาะ
มาซุ่มเย็น ซุ่มเย็นซุ่มเย็น
เมือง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 ปู่นาคานาคราชไงอ่าท่านก็ต้อนรับ ด้วยความเย็นชุ่มฉ่ำสวัสดีค่ะฝนตกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้โอ้
โอ้โหจักเอาร่มมา
หวยกับป้องกันเนาะข่อยบ่บ่เสียหายหยังได้
เออ เจ้าคิดถูกเนาะ
ข่อยหน้าฝนเนาะบ่หยังก็บ่ได้เอาลงจากรถเลยค่ะ
เอามาเลยดีเขาด้วย
โอ้พี่น้องหนองย่างชิ้นใจดีจังเลยวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
โอ้
เอาฝนมานะเอาฝนมานะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีแล้วเอาฝนมาน้ำบ้านหนูก็แรงอยู่พอดีพอดีเลยค่ะ
โอ้ยแม่นบ่
ค่ะแรงค่ะ
ฝนสมาตกคักแต่มื้อนี้
ข้างหลังค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ห้องน้ำทางนู้นห้องน้ำทางนู้นค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ห้องประชุมก่อนเด้ออุ้ยสถานที่เพิ่นก็โอโถงโอ้เดี๋ยวให้ท่านนายกนำสถานที่เพิ่นน่ะเนาะคักอีหลี
แต่เนาะ เราไม่ได้เทที่ไว้หรอมั้ง
อืม
เนาะ
คักเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชุ่มฉ่ำขนาดเลยชุ่มฉ่ำ
ขณะนี้กำลังเข้าไปอยู่ในห้องประชุมของ อบต.หนองย่างชิ้น
ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ สามกรณีเลยนะ
หนองย่างชิ้นเพิ่นเว้าผู้ไทยอยู่เด้พี่น้อง
ผู้หน้าผู้รอด ฟังเลย เชิญครับคุณได้ไปเลยครับ แล้วก็ช่วย และสมาชิกหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนั่ง
ดูบรรยากาศในห้องประชุม อบต.หนองย่างชิ้น
แต่มันปิ้งบ่ได้เขาเอา เขายุบเลย
ก็ ก็คงจะมาครบนะครับ ไม่ได้ป้าไว้จะท่าพนมหรอว่าผู้หญิงผู้เลย เอามาเดินผู้คนอยู่หรอว่า แล้วเดี๋ยวเราไปเขาที่ท่าพนมมันโยกันมาก
ไปตรงไหน
ก็ ขอต้อนรับนะครับคณะศึกษาดูงานจากตำบล บ้านค้อ
เอาไว้นี่
เชิญนะครับ อำเภอคำชะอี จังหวัด มุกดาหารนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ ตอนนี้โดยคณะของท่านวิทยาของแพ้ว เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ ของคณะวันนี้นะครับ ครับก่อนอื่น ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ ผมขอ แจ้งกระบวนการที่เราวางแผนกันไว้นะครับว่าทางคณะศึกษางานของเรามาถึงแล้วนะครับ ก็จะได้ เรียนเชิญท่านนายกสมิวัฒน์กระป้อง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นนะครับที่มากล่าวต้อนรับ ทางคณะของเรา และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะได้แนะนำ
ได้เลยค่ะ
ผู้ที่มาร่วมต้อนรับคณะ ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้บริการโรงเรียนผู้สูงอายุเจ้าหน้าที่นะครับครู
โอ้
จิตอาสาโรงเรียนผู้สูงอายุ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อผมแนะนำเสร็จเลยนะครับผมก็จะขอ ทางคณะศึกษาดูงานของเรา ได้แนะนำ นะครับผู้ที่เดินทางมา ขอตัวแทนด้วยนะครับว่าเรามีใครบ้างที่เดินทางมาศึกษาดูงานใน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นของเราหรือโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนมยี่สิบแปด นะครับ และหลังจากที่ คณะของเราได้แนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ให้ทางท่านนายกวิทยาของแล้วนะครับได้กล่าวเล็กน้อย และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะได้ เชิญผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนมยี่สิบแปด ได้บรรยาย หัวข้อ ต่างๆนะครับที่สำคัญให้ทางคณะของเราได้รับทราบ และหลังจากนั้นนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุนครพนมยี่สิบแปดนะครับโรงเรียนหนองยาชีท่านก็จะได้เชิญทุกท่านออกไปข้างนอก มีกิจกรรมของเราอีกหลายๆอย่างนะครับอยู่ข้างนอก ก็ เขาเป็นชมรมเนาะ ชมรมผู้สูงอายุ ผู้อำนวยการสุริยา เป็นผู้อำนวยการชมรมผู้สูงอายุนะครับ ก็คงจะพร้อมแล้วนะครับ เราว่างแล้วกัน ผมหมดแล้วผมก็จะนำพี่น้องและผู้มีเกียรติเข้าสู่พิธีการเลยนะครับหลังจากที่มาเรื่องการเมืองก้าวไกล ประชาธิปไตยเบ่งบานจากสารหลวงหัวใต้ ตอกย้ำเทิดไทยคงเจริญการไกล สาวสวยรวยงานใจเลิศวิไลแห่งวัฒนธรรม นะครับขอต้อนรับคณะศึกษางาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารด้วยความยินดีครับ ครับโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนท่านสันติวัฒน์คำป้องนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น ได้ที่มากล่าวต้อนรับคณะของเรานะครับโอกาสนี้ ครับ
สาวสวยรวยงานใจ เลิศวิไลแห่งวัฒนธรรม กับเรียนท่าน นายกวิทยา แก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และคณะศึกษาดูงานทุกท่านครับ ผมสารวัตรคำป้องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารทุกท่าน ซึ่งเข้าศึกษาดูงานชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองย่างชิ้นพร้อมรับฟังบรรยายในหัวข้อเรื่องการบริหารจัดการชมรมผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และส่งเสริมพัฒนาทักษะ ด้านอาชีพ การสร้างรายได้ เพิ่มพูนความรู้ในการ ส่งเสริมด้านดูแลสุขภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพที่มีอยู่ในชุมชน ให้สามารถ ผลิตสินค้าและพัฒนาสินค้าได้อย่างมีคุณภาพและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการสร้างอาชีพอาชีพสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัว ซึ่งจะนำมาสู่ความเข้มแข็ง ของชุมชนอย่างยั่งยืนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันเพื่อจะนำไปปรับใช้ในบริบทพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันสังคมผู้สูงอายุถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุที่สุดของ ประเทศนะครับเพราะว่าปัจจุบันผู้สูงอายุ ในประเทศถือว่าเป็น เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ทางประเทศและในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น ก็ได้ถือว่าได้ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อซึ่งท่านเนี่ยถือว่ามีศักยภาพ ในการพัฒนาชุมชนนะครับก็เห็นท่านแล้วเข้ามาถือว่า เป็นความเข้มแข็งของชุมชนที่ได้นำงบประมาณ มาส่งเสริมผู้สูงอายุในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในท้องถิ่น ครับในวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นและชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองย่างชิ้น มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารทุกท่านด้วยความครับขอให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานตรงนี้ครับอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงกว่าเก่า ขอให้เฮาจ้าเทือขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านสันติวัฒน์คำป้องท่านอวยพรให้เราชื่นใจจังเลยนะไว้เราตั้งเรื่อง ผมก็จะรับน้อมรับ ทุกทุกวันเลย นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้นะครับคณะศึกษาดูงานของเราได้เดินทางมาถึงที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นนะครับวันนี้ทางคณะของเราได้รับเกียรติหลายท่านนะครับวันนี้ที่ได้เสียสละเวลาเดินทางมาร่วมต้อนรับ คณะของเรานะครับท่านแรกนะครับขอแนะนำนะครับท่านสันวัฒน์คำป้องนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นครับ ท่านชนทิพย์ชัยภักดีนะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น ผู้บริการสุริยาหงส์วงศ์นะครับโรงเรียนผู้สูงอายุหรือผอชมรมผู้สูงอายุนะครับนครพนมที่สิบแปดท่านธัญรินทร์ วงยศนะครับ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้นคุณวัฒนาบุญยศนะครับพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างชิ้น ทางโน้นนะครับ คุณนายสำราญป้องนะครับ นี้ เป็นผู้บังคับบัญชาท่านนายกนะครับแฟนท่านนายกเองนะครับแล้วก็ท่านสมตองค์เนี่ยคนหนานะครับ ท่านอาจารย์ วาราพรยศกะนะครับ รอง ประธานชมรมผู้สูงอายุท่านเรือนเพชรพงศักดิ์นะครับรองประธานชมรมผู้สูงอายุและคณะครูจิตอาสาทุกท่านครับ ลุกขึ้นครับ เพื่อเพื่อลาครับ และตัวกับผมครับมานพพรสภารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาชีครับ ขออนุญาตตัวแทน ของเราสักคนหนึ่งนะครับได้แนะนำคณะ ศึกษาดูงานของเรานะครับขอตัวแทน ของท่านนายกเลยเหรอครับ โอ้สีจืดเลย ผมไม่ให้ผมยักษ์เลยนะคนมุกดาหารเรา ผมก็เกือบไม่มีมุกเลยนะผมเอาเป็นคนทำไม
ครับ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาชิ้น ท่านรองนายก และ ท่านเลขาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาชิ้นนะครับ คณะทีมงาน คงจะเป็น โรงเรียนทอผู้เฒ่าเนาะของตำบลหนองยาชิ้นหรือว่ากลุ่มชมรมผู้สูงอายุ และคณะ ของอบตบ้านค้อที่เข้ามาเยี่ยมชม และเรียนรู้ กับองค์การบริหารส่วนตำบล หนองยาชิ้นทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ ครับ ผมวิทยาของแพ้วนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อครับ แล้วก็ อยู่ทาง ด้านโน้นนะครับ คนนั่ง บนแถว คุณสวิทย์พลวงศ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ และ คุณ ถาวรศรีเทานะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ ถัดมาคือ ท่านเอกพลพลด้านะครับ อันนี้เป็นเลขานะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้ออีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นผอ.โรงเรียนทอผู้เฒ่า ตำบลบ้านค้อนะครับที่นำคณะ มาศึกษาดูงานในวันนี้นะครับ แล้วทางด้าน มุมทางโน้นนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ ก่อนที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็อยากจะให้ทาง พี่น้องบ้านค้อได้ชมวิดีทัศน์นะคะซึ่ง เป็นผลงานของชมรมผู้สูงอายุ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเราส่งชมรมผู้สูงอายุเข้าประกวด พื้นที่ต้นแบบชมรมผู้สูงอายุด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราส่งครั้งแรกเราชนะเลิศระดับประเทศ
ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะให้พี่น้องทางบ้านค้อได้ชมเผื่อจะได้เป็น เป็นตุ๊กตาในการที่จะไปขับเคลื่อนทางชมรมและโรงเรียนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ปราสาทพนมราช วัด เร เตือนไทยหัวมา ตามตาฝั่งโขง คณะเครือข่ายชาวชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองยะชินอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม